ผมว่าพลเอกประวิตรเขาคิดทุกตอน ความเป็นจริงเขาก็ช็อกนะเพราะว่าการปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว
อืมอืม
ตอนเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง
อืม
ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ครับ
สั่งการครบถ้วนเปลี่ยนแปลงและเขาก็กลับหลังหันไม่ทัน
อืม โดยน้องรัก
และก็ขณะเดียวนั้นนะครับความเป็นเขาเนี่ย นะครับให้สสก็โหวตตามปกติสามสิบเก้าคน
อืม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 
มีพลเอกประวิตรคนเดียวที่กลับไปหลบเลียแผลใจที่บ้านรอยต่อ
อืม อืม
และก็ทราบว่านะครับในตอนเย็นวันเดียวนั้น
อืม
น้องทั้งสองคนก็เข้าไปพบเหมือนกัน
อืม
คงจะได้ไปอธิบายความ เรื่องราวต่างๆคือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคบค้าสมาคมมันกันมากว่าห้าสิบปี
อืม อืม
อาจจะมีหลากหลายเรื่องราวที่บอกก่อนไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าการดำรงความมุ่งหมายจะหมดไป
อืม โอ้โห ไม่ได้หมายความว่าการดำรงความมุ่งหมายจะหมดไป
ถูกต้อง
นั่นหมายถึงว่าระยะนี้อาจจะต้องคือถ้าถ้าถ้าภาษานักเลงหมอบไปก่อน
จัดจังหวะเขาเรียกว่าจัดจังหวะ
อย่างนี้เหรอ